ทุกคนครับวันนี้มันเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นครับทุกคนแล้วตอนที่เกิดแผ่นดินไหวเรากำลังถ่ายคลิปกันอยู่ไปดู
เออ เห็นไหม
นี่เลยครับทุกคนเรากำลังนี่ถ่ายคลิปอยู่นะ
อ่า
เนี่ยกำลังแบบว่า acting เลย
สองคนนะ
กำลัง acting เลยอ่ะไปดู onion
รอดูนะทุกคนรอดูนะ
รับประทานให้อร่อยฮะเชิญครับขอบคุณครับผมนะครับ
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไม่รู้ว่าใครเป็นหรือเปล่า
อิราชัยไซมาเซ ดูนะ เนี่ยทีแรกคิดว่าเวียนหัวทุกคน
จังหวะนี้นะทุกคน
กำลังก้มมองอยู่ โยกป่ะ แล้วรู้สึกว่ามันโยกนะ
เออตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นเองแบบ
เฮ้ยแผ่นดินไหวป่ะ เฮ้ย
คิดว่าแผ่นดินไหวแบบ
คิดไปเอง
เนี่ย
แรงๆอ่ะ
มันโยก เร็ว โยกจนวิ่งเลย วิ่งเลย
ใส่เกี้ยวหมาเลย
ไปก่อนแล้วลูกเลิกไม่รอแล้วไม่รอกีตาร์แล้วไปก่อน ไม่ใช่เอารถเอาอะไรกุญแจ
แล้วมันแผ่นดินไหวอะไรอ่ะ
ไม่รู้ คือตอนที่วิ่งออกมานี่ทุกคนมันยังไหวอยู่เลยนะ มันยังแกว่งอยู่เลยผมรีบวิ่งออกมาก่อนเลย รีบวิ่งมาเปิดประตูพาลูกออกจากบ้านเลยตอนนั้นไม่รู้คิดอะไรไม่ออกเลยรีบออกมาก่อน ออกมา รองเท้าไปรออยู่นี่มานี่มานี่มาตรงนี้ เฮ้ยทุกคนครับแผ่นดินไหวว่ะคิดว่าทีแรกคิดว่าแบบ คิดว่าเวียนหัวเมื่อกี้ผม
เมื่อกี้มันแรงมันหมุนอย่างเงี้ย
คิดว่าบ้านระเบิด
พูดงงอ่ะ
อะไรวะ
ดูดิแผ่นดินไหว <laughs> Oh my gosh.